สวัสดีครับ ผมแอดแดนนะครับ วันนี้แอดก็จะมารีวิวสินค้าใหม่นะครับ ซึ่งเป็นเมาส์ มาโครเกมมิ่งนั่นเองของทาง SIGNO นะ ก่อนที่เราจะไปดูเมาส์นะครับว่ามันเป็นยังไงมีรายละเอียดยังไงนะครับ เรามาดูรายละเอียดบนกล่องดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้ นี่ครับ ก็เมาส์ตัวนี้นะครับอยู่ในซีรีส์ของ ESPORT นะครับ ซึ่งรับประกันทั้งหมด 2 ปีตามสติ๊กเกอร์ที่แปะไว้เลยนะ 2 ปี แล้วก็มีไฟเป็น RGB นะครับ ปรับได้ทั้งหมด 16.8 ล้านสีนั่นเอง แล้วก็นี่ครับ เมาส์ตัวนี้มีโปรแกรม Macro นะครับมาซอฟต์แวร์โปรแกรมนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างนี้ครับ บอกไปว่าเมาส์ตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์เป็นของ PixArt นะครับ 3327 นั่นเอง ตอนนี้เป็นหน้าตาของเมาส์นะ มาที่ข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นชื่อรหัสนะครับ GM-972 นะครับ เจ้าตัวหรือชื่อมันก็คือเป็น MAXXAR นั่นเองอะไม่ใช่ MAXXAR เป็น MEXXAR นะ MAXXAR ไฟของเมาส์ตัวนี้มีทั้งหมด 10 โหมดด้วยกันนะครับ แล้วก็ปรับจากคีย์ลัดตัวเมาส์ได้ หรือว่าไปปรับที่โปรแกรมก็ได้นะ อันนี้เป็น DPI นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 12,400 นะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ 200 นั่นเอง สวิตช์จะใช้เป็นของหัวโนนะครับ คลิกได้ทั้งหมด 20 ล้านครั้งนั่นเอง เมาส์เราก็เปลี่ยนเป็นใช้หัวโนสวิตช์กันเกือบทั้งหมดแล้วนะก็คลิกได้ 20 ล้านครั้ง อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างด้านข้างนะ ส่วนข้างนี้ก็เป็นพวก QR code เรามาดูรายละเอียดข้างหลังดีกว่า มันก็จะบอกว่าเมาส์ตัวเนี้ยมีสเปคอะไรบ้างนะครับ คร่าวๆก็เซ็นเซอร์อย่างที่แอดบอกไปนะครับ ใช้ของ PixArt นะครับ 3327 ตัว DPI นะครับ ปรับได้ทั้งหมด 200 ถึง 12,400 นะครับ ก็มี polling rate นะครับ polling rate มันก็จะเขียนตั้งแต่ 4 ระดับนะครับ ไล่ step ไปที่ 125 นะครับ 250 500 และ 1,000 แอดแนะนำให้ปรับจากโปรแกรมเป็น 1,000 นะครับ ซึ่งมันเป็นการอัตราการส่งข้อมูลนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนั่นเอง สวิตช์นะครับ สวิตช์คลิกเมาส์นะ ใช้เป็นของหัวโนอย่างที่แอดบอกคลิกได้ทั้งหมด 20 ล้านครั้งนี่ ปุ่มบนตัวเมาส์นะครับ มีทั้งหมด 6 ปุ่มก็สามารถปรับแต่งได้ทั้ง 6 ปุ่มเลยนะ Backlighting นะครับ เป็น RGB นะครับ ปรับได้ทั้งหมด 16.8 ล้านสีนั่นเอง หัวเชื่อมต่อเป็น USB นะ สายมันนะครับเป็น paracord นะครับ ซึ่ง paracord มันดียังไง เดี๋ยวแอดไปอธิบายให้ฟังพร้อมกับการให้ดูตัวเมาส์นะ ความยาวสายอยู่ที่ 1.75 เมตรนะ แล้วก็มีขนาดเมาส์แล้วก็น้ำหนักนะครับ แล้วก็นี่เป็นหน้าตาของโปรแกรมเมาส์นะครับ อาจจะสะท้อนหน่อยนะ เมาส์เรารองรับทุก Windows นะครับ ใช้ได้ทุก Windows เลยนะ ถ้าเอาไปใช้กับ Mac ก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าเราจะใช้โปรแกรมไม่ได้นะครับ เพราะโปรแกรมเนี่ยมันรันเฉพาะใน Windows เท่านั้น ตัวกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องก่อนครับว่าสินค้าด้านในมันมีอะไรบ้าง เอาละครับ อันนี้เป็นทั้งหมดบนตัวกล่องนะครับ มันมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกัน เริ่มที่อย่างแรก สติกเกอร์ เนี่ยครับ e-sport นะครับ ต่อไปเป็นใบประกันนะครับ ใบประกันมีทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ ให้เราส่งในส่วนของบริษัทมานะครับ เนี่ยส่วนล่างนี้นะ ฉีกมาปุ๊บ หยอดตู้ไปรษณีย์มาได้เลย ไม่ต้องติดสแตมป์ส่วนของลูกค้าเนี่ย ก็แนะนำให้ติด ให้เก็บไว้เองนะ ไม่ใช่ติด ให้เก็บไว้เองนะ อันนี้เป็นคู่มือของเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้นะครับ อธิบายในส่วนต่างๆนะว่าแกะก่อนเนี่ยครับว่าเมาส์มันมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ หน้าตาโปรแกรมมันเป็นยังไงนี่มีตรงนี้ด้วยก็มี SIGNO ESPORT นะครับ เป็น YouTube แนะนำให้เข้าไปดูรีวิวได้นะครับ หรือว่าไปดูการสอนการเซตค่ามาโครต่างๆก็ได้เลยนี่เป็นแฟนเพจนะครับ SIGNO Thailand ก็ไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อตามข่าวสารต่างๆของทางเรานะ เข้ามาสอบถามปัญหาต่างๆได้เลย คู่มือก็มีประมาณนี้ เมาส์นะครับ เป็นทรงมือขวานะครับ จับถนัดมือขวานะ ก็ให้ดูรอบๆก่อน อันนี้ก็เป็นตัว S อย่างที่แอดบอกนะครับว่าจับถนัดมือขวาก็เป็นอย่างนี้นะ ตอนนี้จับเข้าทรงมาดีเลย พอดีมือกับคนที่ถนัดขวาเลยนะ วัสดุนะครับทำจากพลาสติกนะครับ อย่างดีเลย เป็นสีดำเป็น UV นะ UV เงาเงาปุ่มจะมีทั้งหมด 6 ปุ่มนะครับ นับยังไง 6 ปุ่ม คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกกลางตรงนี้ครับ ตรงสกอร์ แล้วก็ตรงนี้ปุ่มเปลี่ยน DPI แล้วก็ปุ่มด้านข้าง 2 ปุ่ม ปุ่มข้างล่าง อันเนี้ยปรับไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นเปลี่ยนโหมดไฟนะครับ ให้เรามากดตรงนี้ เดี๋ยวแอดจะมากดให้ดูนะครับ ตอนเสียบไฟแล้ว สายนี่ อันนี้นำเสนอเลย สายเป็น paracord นะครับ สาย paracord มันดียังไง ขั้นแรกนะครับ น้ำหนักเบา เห็นไหมเบามากเลย น้ำหนักเบาเนี่ย เวลาเราสะบัดเมาส์อ่ะ อย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่า เมาส์มันไม่มีสาย ทั้งที่มันมีสายนะ อันนี้ข้อดีอย่างแรกของพาราคอร์ดนะครับ เนี่ย เราสะบัดแบบมันเบาอะแบบเราสะบัดเหมือนเงี้ย เรารู้สึกเหมือนมันไม่มีสายเลยทั้งที่มันมีสาย แล้วก็อย่างที่สองก็คือ มันยืดหยุ่นครับ แล้วก็ทนทาน ยืดหยุ่นทนทาน สายพาราคอร์ดนะครับ มันจะใช้ในส่วนมากก็คือสายพวกร่มชูชีพ ซึ่งร่มชูชีพหรือว่าใช้ทางการทหารพวกติดกับเชือกอาวุธปืน เชือกใส่รองเท้านะ มันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ ก็แอดยกตัวอย่างแค่ประมาณนี้นะ ก็ร่มชูชีพก็เป็นยังไงก็หลายๆท่านอาจจะรู้นะครับว่ามันต้องการความแข็งแรงความทนทานและยืดหยุ่น ถ้ามันยืดหยุ่นทนทานเนี่ยมันก็ต้อง ทนเหนื่อยแล้วใช้งานได้นาน สายจะยาวอยู่ที่ 1.75 เมตรนะ หัวเชื่อมต่อเป็น USB นะครับ 2.0 หัวชุบทองมา เนี่ยเห็นปะที่แอดบอกเนี่ยมันเบาเนี่ยเบาหยองเนี่ย อันนี้ข้อดีนะครับ แข็งแรงทนทานยืดหยุ่นสูง ต่อไปแอดเสียบไฟแล้วนะ ให้ดูทีละด้านนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นไฟนะครับ ไฟบนตัวเมาส์ ปิดไฟก่อนแล้วกัน ให้ดูด้านนี้เป็นหลักแล้วกันนะครับ ไฟบนตัวเมาส์มีทั้งหมด 10 โหมด อย่างที่แอดบอกนะครับ ก็คือทั้ง 10 โหมด ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดไฟง่ายๆครับ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนจากโปรแกรม เราก็มาคลิกตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะมี backlighting switch นะครับ ไว้เปลี่ยนโหมดไฟนะครับ กดหนึ่งที่ ตอนนี้เป็นโหมดนี้นะ ถ้าเรากด กด เนี่ย มันจะเปลี่ยนโหมดให้แล้วนะ กดผิด อันนี้ก็เหมือนไฟเทค ก็รวมปิดไฟด้วยทั้งหมดก็มี 10 โหมดนะ เปิดไฟ บนตัวเมาส์กับไฟเมาส์ก็จะมี ประมาณนี้นะครับ เราไปดูในส่วนของโปรแกรมกันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไง เอาละครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาโปรแกรมของเจ้าตัว GM-972 นะครับ หรือว่าเจ้าตัว MAXXAR นั่นเองอย่างที่แอดบอก หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือหน้าแรกของโปรแกรมนะ หน้าแรกของโปรแกรมก็เป็นหน้าปรับไฟกับตั้งค่าลงปุ่ม แล้วก็มี นี่ด้วย polling rate นะครับ แอดแนะนำให้ปรับไปที่ 1,000 นะครับ ยิ่งเฮิร์ตเยอะอัตราการส่งข้อมูลของเราเข้าคอมมันก็จะยิ่งเร็วขึ้นนะ ต่อไปเราก็มาดูตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็น โหมดไฟต่างๆของตัวเมาส์นะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โหมดนะ เอาเลือกที่โหมดแรกก่อน อันนี้เป็นโหมดที่2นะครับ โหมดที่3โหมดไฟมันก็จะประมาณนี้นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ หรือว่า ตั้งค่าดูนะครับเนี่ย หรือว่าเลือกมีสูตรสีเราก็มาใส่ได้นะครับ หรือว่าเป็นสีปกติที่ตั้งไว้ให้เราก็กดได้ หรือมันเลือกตรงกลาง คล้ายๆตรงวงกลมสีนี่ได้นะ มันก็จะมีปรับความเร็วความสว่างอะไรประมาณนี้นะครับ เลือกกลับที่โหมดเดิม ส่วนตอนนี้ก็เป็นการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับ อย่างเช่นเรากดขึ้นมาเงี้ย กดที่เลข4เนี่ย มันก็จะมีให้ตั้งไปคลิกซ้ายคลิกขวา แล้วกดที่ scroll เมาส์นะครับ หรือว่าคลิกกลางนั่นเอง เป็น backward forward หรือว่าปุ่มพวกคีย์ลัดต่างๆนะครับ ไฟล์คีย์อะไรประมาณนี้นะ มีพวกเนี่ย triple click อย่างเงี้ย ไปหน้าที่2ครับ หน้าที่2ก็จะเป็นหน้า DPI นะครับ เลือกตามชอบได้เลยนะ สมมุติ เราอันแรกนะมันอยู่ที่ประมาณ 800 เราก็เลื่อน ให้มันสุดได้เลยนะ หรือว่า เลื่อนให้มัน ต่ำสุดได้ ต่ำสุดคือ 200 นะครับ เยอะสุดคือ 12,400 นะ แล้วแต่ ตั้งตามชอบได้เลยนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสีของ DPI นะครับ สมมุติเราตั้งความเร็วไว้ที่ อันที่2นะ เราเลือกไว้สัก แอดตั้งอันแรกอยู่ นี่เลือกอัน2อันแรกแล้วกันนะ ตั้งไว้สักเท่านี้ แล้วก็อยากเปลี่ยนสีไม่ให้เป็น DPI เป็นสีแดงก็ มาเลือกสีนี้ได้นะครับ เป็นสีส้ม สีเขียว สีขาวอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็กด apply ไปนะ DPI ก็มีทั้งหมด 5 step นะครับ หรือว่าเราปรับให้มันเหลือกี่ step ก็ได้สัก สมมุติเราใช้2 step ก็ปรับเลือกอันที่2มันจะเหลือ2 step นะ แต่ถ้าเราใช้ทั้ง5 step ก็เลือกเป็น5 step แล้วก็ปรับความเร็วเมาส์เท่าที่ต้องการได้เลยนะ ต่อไปหน้านี้ มันก็จะเป็นพวกความเร็วคลิกเมาส์ การใช้เมาส์ การเลื่อนเร็ว อะไรประมาณนี้ หรือว่าการเลื่อนของ scroll เมาส์นะ อันนี้ก็ลองมาตั้งค่าปรับดูนะครับว่าเราชอบความเร็วประมาณไหนนะ และทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งค่าอะไรก็ตามให้เราต้องมากด apply ตรงนี้นะ มันถึงจะลงเมาส์นะครับ ส่วนนี้สูตรแอดก็ตั้งไว้เล่นก่อนแล้วนะครับ ก็จะตั้งมาโครแอดก็สอนมาคร่าวๆกันมาที่ new ตั้งชื่ออะไรไปก็ได้นะครับ เป็น D แล้วกันตัว D ตัว D เสร็จเรามาที่นี่ครับ Play Recording เราจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับ ตามชอบเลยสมมุติ A S D อย่างเงี้ย เสร็จแล้วเราก็กดนี่ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราอยากเอาไปคลิกซ้ายคลิกขวาลงไปด้วย เราก็กดตรงนี้ตัว D ตัวสุดท้ายก่อนนะครับ ถ้าเราจะใส่ล่างสุดนะแล้วก็กดนี่เนี่ยมันจะลงมาแล้วไปคลิกขวาด้วยตัวโปรแกรมนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ถ้าเสร็จนี้แล้วเราต้องกด apply ก่อนนะแล้วก็มาที่หน้าแรก ไปที่มาโครนะครับแอดเลือกสักตัว4แล้วกัน มาโครเนี่ยมันจะมาขึ้นตรงนี้ครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะใช้มาโครไหนนะ เราไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า ไปกันเลย เอาละครับ ก็เป็นไงมั่งครับ ของเจ้าเมาส์ตัว GM-972 นะครับ หรือเจ้าตัว MAXXAR นั่นเองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงแอดรีวิวให้ดูกันแล้วว่าทั้งตัวเมาส์วัสดุโปรแกรมราคาอยู่ที่ 650 บาทเท่านั้นนะครับ ประกัน 2 ปี 650 บาทเองถูกมาก หาซื้อตามศูนย์ไอทีชั้นนำได้ทั่วไปนะครับ หรือออนไลน์สั่งจากทางเราได้เลยนะครับ หรือว่าไปดู Lazada Shopee ก็ได้นะครับ มีแต่ละร้านเราก็เริ่มกระจายสินค้าไปแล้ว เมาส์ตัวนี้เป็นทรงมือขวานะครับแต่ละคนอาจจะชอบนะ ซึ่งแอดคนหนึ่งก็ชอบเป็นทรงมือขวาถ้าใครแบบชอบตัวนี้ก็แนะนำให้ซื้อไปลองใช้กันดูนะครับ แอดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ